ลดไร่ละ1ล้านบาทนะครับผมแล้วก็มีจับฉลาก
1 ล้านบาท
ใช่ครับมีจับฉลากรางวัลต่างๆอีกมากมายครับ มังกรทองผยองเดชลุ่มน้ำ Phetchaburi เฮ้เฮ้เฮ้
ดีครับผม
สวัสดีครับผมบอสริเวอร์ไซด์แลนด์นะครับผม
เสกสรรชีวาอสังหาไม่ติดดอยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณบอส
โครงการ8บอสริเวอร์ไซด์แลนด์ครับผม
นะครับ ซึ่งเราพาชมรอบๆโครงการเราแล้วนะครับก็เห็นถึงความสวยงามของโครงการเรานะครับ
ใช่ครับ
แล้วโครงการนี้ได้ข่าวว่าปิดการขายเร็วมาก
ครับผม
ครับได้ข่าวว่าปิดการขายกี่วันครับ
เพียง1เดือนเองครับผม
ว้าว ปิดการขายโครงการเพียง1เดือนนะครับโอ้โห ปิดการขายได้เร็วมากนะครับ
ครับ
แต่ Key Success ของมันคืออะไรครับ
ก็ พื้นที่นะครับในโครงการทุกแปลงเลยนะครับผม จะติดน้ำแล้วก็ วิวภูเขา คราวนี้เราก็ขาย ต่ำกว่ามูลค่าทรัพย์สิน นะฮะ ทำให้ หลายๆท่านสนใจครับผม
ครับผม พูดง่ายๆคือว่าเราสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน นะครับ แล้ววันนี้เรามีข่าวดีอะไรมาบอกครับคุณบอส
ก็มีโปรเจกต์ใหม่นะครับผมริมน้ำ19แปลง หน้าติดน้ำหลังพิงเขานะครับผมยามเช้าทะเลหมอกครับผม
โอ้โห นี่มันตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยชัดๆเลย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเป็นโครงการที่7ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมโครงการ7มันถึงมาหลังโครงการ8ล่ะครับคุณบอส
อ๋อก็คืออย่างนี้ครับโครงการ7นี่เราถมดิน
ครับ
เพราะว่าด้านในพื้นที่ในโครงการเนี่ยมีตาน้ำเยอะมากเราจึง ไปเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
มาตรวจสอบ
ครับ
พอตรวจสอบแล้วก็พบตาน้ำเยอะเราก็เลยทำเป็นเลควิวครับผม
ครับ
ก็ใช้เวลาค่อนข้างเนิ่นนานในการถมดินเพราะว่าเราต้อง ทำให้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับผม
เห็นไหมครับว่าเราได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ จากที่เราเจออุปสรรคเราก็สามารถข้ามอุปสรรคไปได้ด้วยประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาถึง8โครงการนั่นเองนะครับแล้วทุกโครงการเราก็ขายดีขายเร็ว
ครับ
แบบโอ้โหแบบคิดว่าคนต้องมาต่อแถวซื้อเลยเนาะ
ถูกต้อง
<laughs> เหมือนขายผักขายปลานะคุณบอส
<laughs> ก็ บางโครงการนะครับไม่ได้เปิดขาย เพราะว่ามีลูกค้าสนใจเยอะ เราก็เลยเปิด member นะครับ member VIP ก็คือสามารถเป็นสมาชิกเราได้ เพราะว่าสิทธิ์ของ member VIP คืออะไรก็คือสามารถเลือกดูผังก่อน ดูแปลงก่อนครับผม แล้วก็เลือกสิทธิ์จองได้ก่อน เปิดขายปกติ บางทีเราทำโครงการมา member จับจองเป็นเจ้าของกันหมดนะครับ เลยไม่ได้เปิดการขาย
เรียกว่าขายเงียบๆนั่นเอง นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาบอกข่าวดีให้กับพี่น้องของเราทุกๆท่านคุณลูกสมนาคุณพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่าน ในโครงการ7เราจะมีอะไรเกิดขึ้นครับคุณบอสวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
วันพรุ่งนี้เลยครับผมวันพรุ่งนี้ก็คือ เปิดโครงการ7บอสริเวอร์ไซด์แลนด์ at แก่งกระจานนะครับ ริมน้ำ19 แปลงนะครับ ก็โปรโมชั่นวันเกิดผมพอดีนะครับผมวันที่ 24 กันยายน ก็ผมก็มอบความสุขให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ลดไร่ละ 1 ล้านบาทนะครับผมแล้วก็มี
1 ล้านบาท
ใช่ครับมีจับฉลากรางวัลต่างๆ อีกมากมายครับ จำนวน 1 ล้านบาทครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม
ใจใหญ่จริง ๆ เลยครับคุณบอส โอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับโครงการที่มอบ สุดพิเศษให้กับลูกค้า เป็นล้านนี่แหละเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผม พลาดไม่ได้นะครับ วันพรุ่งนี้ 24 กันยานี้เท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะ วันพรุ่งนี้เท่านั้นติดตามกันให้ดีนะครับ วันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ